โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้
Kwanjai Roblox
ก็จะมาทำ challenge สุ่มผลแจกคนนั่นเองนะครับผม สุ่มผลแจกคน EP 1นะครับและกติกาของเราคืออันดับแรกนะครับคนนั้นนะเขาอ่ะจะต้องหาผลของเราให้เจอคือเราอ่ะจะเอาไว้แอบแถวๆคาเฟ่ นะคือจะสุ่มผลนะแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเราได้ผลดีเราก็จะเก็บไว้แต่ถ้าได้ผลแบบกากๆหรือว่าแบบไม่เกินร้อยหรือไม่เกินล้านอ่ะก็อาจจะให้ได้นะครับผมหรืออาจจะเกินหลักล้านแต่ว่าเรามีแล้วเราก็จะให้คนอื่นนะครับเราจะแอบไว้ที่แถวๆคาเฟ่นี่แหละ เราจะยังไม่เห็นละกัน เอ๊ะเราจะเอาปืนออกมาแล้วเราจะค่อยเปิดดูอีกทีนะครับ เอ๊ะอันไหนคือปืนอันนี้ปะอ่ะ มา เราจะทำเราทำสูตรกันดีกว่า สูตรนะครับ จบแค่นี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ สุ่มเลย เฮ้ยผลดีอยู่เฮ้ยผล dark ได้นะ เราจะเอาไปแจกคนกันนะครับ มา เราจะไปแจกคนกันท่านผู้ชม เราจะวางไว้ตรงไหนดีอะ อันดับแรกเราเอานี้ออกก่อนเลย ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอันเนี้ย เก็บโอเค นี่นะครับ Hi Hi เขาถาม Hi มาแล้วก็ต้อง Hello ใช่ไหม Hello คนอังกฤษปะ พีทบุนด้า V2 มี อุ้ย อ๋อเขาอยากให้เราช่วยดันเหรอ โอเคก็ได้ Can you want dark food dark เขียนไง อ่ะ dark F R U I T U I T you want dark fruit เขาอยากได้ไหมอ่ะ อยากได้ไหม อยากได้ไหมครับ โอเคอ่ะไป โอเคเราถือว่าเราทำบุญแล้วนะท่านผู้ชม คืออะไรอ่ะพีทบุนด้า V2 มีช่วยดันเหรอ ตามเองไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย เธอไปก่อนเลยนายนายไปก่อนเลย ไปสินายเออไป ตามไปตามไปเดี๋ยวตามไป เออตามไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปนาย เออไปไปไปจะไปไหนละเออไปเออ ไปเลยเดี๋ยวเราตามไป เราเป็นจิ้งจอกเก้าหางน่ะเราไปเร็วอยู่แล้ว Help me โดนตบโดนผลโมจิตบ Help me Help me Help me ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า อ้า อ้าว อ้าว Help me Help me อ้า ใครอยากสู้กับแก ออกไป อ้าว ไม่เคย PVP ครับออกไปจากชีวิตผม ลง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 อย่าเพิ่ง ออกไปยัง อ้ายังตามมาอีกเหรอ อุ้มฆ่ากูเถอะ น่าเกลียดมากอะ อยู่ดีๆก็มาฆ่าโอ้ ไม่ เอาซะโมโหเร็วตบเร็ว นี่คืออะไร อ้าว ผลตื่นหรือยังยังไม่ตื่นอีกเลยเนี่ย ไปสินายไปเออนำไปเลย นำ ไปสิ โอเคไงโอเค อ่านไม่ออกไง โอ้ยก็ไปสิ ตามไปอยู่ไม่ต้องห่วง ไปไป ไปไป ไปเกาะไหนอะ เออไปเลย ตอนนี้คือเปลี่ยนคอนเทนต์แล้ว เร็วเกิน เพื่อนจะขับ โอ้โห เพื่อน ไปแค่สองคนไม่ต้องก็ได้มั้ง เพื่อนอลังการเกิน ไปเลยเพื่อน เราจะนอน อ่ะ เพื่อนไปไหน อย่าไปยุ่งกับมันเลย เราจะนอนนะครับ เราจะนอนกันอยู่ในเรือนะครับ เอ้ย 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 มันเป็นอะไรเนี่ย เอ้า เอ้า เอา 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 อ๋อ มันข้างบน ไปเลยเพื่อน ไปเลย go คือแบบเพื่อนคือแบบ อะไรติดอยู่ตรงคอ เราพอดี อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ถูก อย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย อะไรอะ นายขับเลย ไม่ นายขับเลย ขับไม่เป็น ขับไม่เป็น เออ นายขับไปเลย ว้าว เกือบตก เราจะนอนกันนะครับ เฮ้ย ตูดโผล่ ตูดโผล่ เราจะออกไปเล่นกัน เพื่อนจะไปไหน โอเค เอาติดสาย ฮัลโหล ติดสาย ติดสายมันติดได้ด้วยเหรอ ไป ขึ้น เออ เย่ ได้เป็นผู้นำแล้ว อาคิโอ คือไม่เบอร์ คือดูอะทูเดย์ กาปาชิโนโก ซาเมชีมินูคาโอซา วันพีซ วันพีซ เอ้ย อะไรเนี่ย Google ถ่ายรูปแคปหน้าจอ อาคิโอ คือเมนู คือดีนะ today เอาเพื่อนหาย เอา เพื่อนหาย เอา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเพื่อนหาย เอาเพื่อนเอาผลเราไปฟรี เอา อะไรอ่ะ แกฉันโดนเพื่อนบิด กำลังจะอัดคลิปเท่ๆแบบการนี้อัด today สรุปไม่ได้อัด โอเค อะไร โอเค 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 อะไรอ่ะ ไม่ทันอัดอะไรเลยโอ้ ปล่อยเลยท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Kwanjai roblox กันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะจบแบบไร้สาระไปหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรหรอก FC ก็ยังชอบอยู่เนาะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ